สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 29 มีนาคมปี 2024 นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับวันประมาณ 6 โมงเย็นนะทุกคน 6 โมง 10 นาทีแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาในเรื่องของ IRS นะทุกคน ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ก็คนไหนที่ดูคลิปวันนะ ขอให้โชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ <laughs> ก็มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ Look about you so cute ก็มาเจอกับวันกับตัวป่วนของวันนะคะ ในช่องวันเนาะวันนี้เราจะมาในเรื่องของอะไรคุป IRS นะคะทุกคน การขอคืนภาษีของรัฐบาลกลางนะคะ มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์นะคะ ที่ไม่มีการอ้างสิทธินะทุกคน อันนี้ข่าวมาจาก NBC News นะคะ ในวันที่ 29 มีนาคมวันนี้นะคะ ก็มีในเรื่องของกรมสรรพากรอย่างเดียวนะคะ วันนี้ IRS เอาข่าวสั้นๆมาฝากทุกคนนะคะ คนไหนที่อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะก็มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน โอเคเรามาเริ่มกันเลย การขอคืนภาษีของรัฐบาลกลางมีมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์นะคะ ไม่มีการอ้างสิทธินะทุกคน เนื่องจากว่ากำหนดเวลาตอนนี้นะคะ เขายื่นเวลาออกไปจนถึงคำร้องวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ ในการขอรับเงินคืนนะคะ ก็ยังไงคนที่มีสิทธิ์ที่จะขอคืนนะคะ ที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์นะคะ ลองเข้าไปยื่นดูนะคะทุกคนกรมสรรพากรนะคะกล่าวว่าผู้ยื่นฟ้องนะคะไม่ใช่ผู้ยื่นเกี่ยวกับเสียภาษีนะคะ คิดว่าตนเองเป็นหนี้เป็นหนี้การขอเงินคืนสำหรับปีภาษี 2020 นะคะ ตอนนี้มีเวลาไปจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะในการขอรับเงินคืนนะคะทุกคน Are you wanna stay baby? โอเค หากคุณไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในช่วงของการระบาดของโควิดนะคะทุกคนโควิด -19 นะคะเราก็เชื่อว่าคุณเนี่ยตัวคุณเองมีสิทธิ์ได้รับเงินคืน กรมสรรพากรต้องการจะได้รับเอกสารนั้นนะคะ ต้องการรับฟังจากคุณนะคะว่าทำไมไม่ยื่นเพราะว่าเงินมีเหลืออยู่นะทุกคน เขาบอกหน่วยงานกล่าวในสัปดาห์นี้นะคะว่าการคืนเงินที่ไม่มีการอ้างสิทธิ์สำหรับการยื่นภาษีปี 2020 นะคะทุกคนมีมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะยังคงอยู่ในคลังของ IRS นะคะแล้วก็ยังคงเป็นไปได้ที่ผู้ยื่นแบบมีสิทธิ์จะเรียกร้องได้นะทุกคน ถ้าคิดว่าตนเองอ่ะในช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะไม่ได้ยื่นนะคะ ขอให้ไปเรียกร้องแล้วก็ยื่นนะคะ แล้วก็เขาบอกมีตังที่จะเอามาคืน ถ้าเกิด ว่าคุณยื่นเข้าไปแล้วเนี่ย มีเงินคืนน่ะ แน่ใจว่าตัวเองอ่ะสามารถจะมีสิทธิ์ยื่น แล้วก็ได้รับเงิน refund นะคะลองยื่นนะทุกคนก็บอกเนื่องจากว่าในช่วงแพร่ระบาดนะคะ ผู้ยื่นเอกสารน่ะจึงได้รับการขยายเวลาออกไปอย่างผิดปกติในช่วงเวลาการยื่นขอคืน 3 ปีตามปกตินะคะ ตอนนี้มีเวลาจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2024 ก็คือปีนี้นะคะ ในการขอเงินคืนสำหรับปีภาษี 2020 นะคะ ถ้าใครไม่ได้ยื่นก็ ยื่น นี่นะไปปรึกษา เอเจนซี่นะคะ หรือ tax provider นะคะ ที่มีความชำนาญ ในเรื่องนี้นะคะ ปรึกษาเขาดูแล้วก็ยื่นเข้าไปนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ยื่นในปีนั้นนะคะ เขาบอกยังมีเงินนะคะ ที่จะคืนให้นะคะ มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ยังมีเงินเหลืออยู่ <laughs> บนโต๊ะ <laughs> ไม่ใช่เขาบอกยังมีเงินเหลืออยู่นะคะของ IRS สำหรับผู้คนหลายแสนคนนะคะ ที่ยังไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีปี 2020 นะคะ แดนนี่ เวอร์เฟลนะคะกรรมาธิการ IRS กล่าวในการแถลง เราต้องการให้ผู้เสียภาษีนะคะเรียกร้องการคืนเงินเหล่านี้ แต่เวลากำลังจะหมดลงนะคะสำหรับผู้ที่อาจมองข้ามหรือลืม การคืนเงินเหล่านี้นะคะมีกำหนดเส้นตายในวันที่ 17 พฤษภาคมในการยื่นแบบแสดงรายการเหล่านี้นะคะ ดังนั้นนะคะผู้เสียภาษีควรเริ่มดำเนินการเร็วๆนี้นะคะเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่พลาดในกรณีนี้นะคะ IRS นะคะ ประมาณการจำนวนเงินเฉลี่ยของการคืนเงินในปี 2020 อยู่ที่ประมาณ 932 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของการคืนเงินมากกว่า 932 ดอลลาร์ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งน้อยกว่านั้นนะคะ ก็ผู้คนนะคะ ที่เผชิญกับสถานการณ์ที่ผิดปกติอย่างยิ่งนะคะในช่วงที่เกิดโรคระบาดนะคะ ซึ่งอาจทำให้บางคนลืมนะคะเกี่ยวกับการขอคืนภาษีปี 2020 นะคะที่อาจเกิดขึ้นนะคะเวลเฟอร์กล่าว ผู้คน อาจมองข้าม สิ่งเหล่านี้ไปนะคะ ทั้งนักศึกษานะคะ คนทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็อื่นๆนะคะ บางคนอาจไม่ทราบว่าตนเองเนี่ยอาจได้รับเงินคืน เราสนับสนุนให้ผู้คนตรวจสอบไฟล์ของตนนะคะ แล้วก็เริ่มรวบรวมบันทึกตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่เสี่ยงที่จะพลาดกำหนดเวลาในเดือนพฤษภาคมนะคะ คนงานนะคะที่มีรายได้น้อย และก็ปานกลางจำนวนมากอาจมีสิทธิ์ได้รับเครดิตภาษีเงินได้นะคะ EITC นะคะทุกคนซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 6,660 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้เสียภาษีที่มีบุตรที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับปีภาษี 2020 นะคะทุกคน หมายเหตุเขาบอกว่า IRS การขอคืนภาษีปี 2020 เนี่ยอาจเกิดขึ้นได้ หากบุคคลไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีสำหรับปี พศ 2021 แล้วก็พศ 2022 นะคะ อันนี้นะทุกคน วันเห็นนะคอมเมนต์ในช่วงเกิดโควิดนะทุกคนแล้วก็มีการยื่นแบบแสดงภาษีนะ แล้วก็บางคนยังไม่ได้รับ เขาเรียกนะ tax refund คืนภาษีคืนนะคะ ซึ่งจริงๆเขาได้รับคืน แต่ว่ายังไม่ได้รับอะไรประมาณนี้ อยากให้ไปติดตามนะคะทุกคนแล้วก็ไปปรึกษา tax provider นะคะ คนที่ชำนาญด้านยื่นภาษีนะคะ อาจจะได้เงินคืนนะคะ บางคน อย่างเช่นอะไรนะทุกคนเงินช่วยเหลือนะที่วันลงเรื่อยๆ บางคนก็ไม่ได้ นะคะ ไม่ได้มาหลายปี นะคะลองอันนี้อาจจะเป็น เงินจำนวนนั้นก็ได้นะทุกคนที่เราไม่ได้รับอ่ะเขาอาจจะตกค้างอะไรประมาณนี้ IRS ก็มีการประกาศว่าให้ไปยื่นนะคะ แล้วก็คนที่ยื่นไปแล้วยังไม่ได้ในช่วงปี 2019 นะคะทุกคน เพราะว่าโควิดมันเกิด 2019 เข้า 2020 ใช่ไหม ก็ในช่วง 3 ปีที่มันมีแบบปัญหาเรื่องโควิดนะทุกคนก็ลองไปปรึกษาดูนะคะ อาจจะเป็นตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะได้รับเงินคืนนะทุกคนก็อยู่ในราวๆประมาณ 932 ดอลลาร์นะคะ ทุกคนถือว่าเยอะเกือบ 1,000 เหรียญนะทุกคน หรือบางคน มีภาษีที่ทาง IRS ยังไม่จ่ายเราเนี่ยก็ ควรจะไป ดูนะคะ อาจจะได้เงินภาษีในช่วงนั้นอะ3 ปี19 20 21 22นะทุกคนลองไปนะคะ สำหรับปีภาษี 2020 นะคะ ซึ่งเป็นเกิดโควิดนะทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะแบบ ถ้าใครที่ ไม่ได้ยื่นในปีนั้นนะคะ เขาก็มี ให้มีเวลาจนถึงวันที่ 17 นะคะ ไปตรวจ 17 พฤษภาคมนะคะ ในการขอรับเงินคืนนะทุกคนนะ ยังไงก็คนที่อยู่อเมริกา ถ้าไม่ได้ทำภาษีในช่วงนั้นก็ ลองไปปรึกษาคนที่ เขาเรียกอะไร professional ด้านยื่นภาษีนะคะ มีหลายหลายเอเจนซี่อยู่นะคะ ทุกคนยังไงก็ลองเข้าไปดูนะคะ อย่างที่วันบอกนะมีพี่หลายหลายคนนะคะ ที่วันเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้ บางคนก็ไม่ได้ภาษีมา 3 ปีแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน มันมีเงินอยู่นะคะ ทุกคนลอง <laughs> อาจจะมีอะไรผิดพลาดอะไรสักอย่างนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินภาษีคืนลองนะคะ ลองเข้าไปปรึกษาดูนะคะ อันนี้เขาก็มีการประกาศมานะคะ ก็ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับวันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้วันขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คลิปนี้วันไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่รับชมคลิปเนาะสวัสดีค่ะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ มาแล้วช่วงบายบายนี้มาแล้ว รู้จริงๆ You รู้เหรอคุป you ฟังออกเหรอฮะ <laughs> you เนี่ย smart more than mommy นะเนี่ย you smart จริงๆ say bye bye หน่อยลูก bye bye คูเปอร์เนี่ยนะ มีของเล่นเนี่ยเยอะมาก มากกว่าเด็กปกตินะเนี่ย You spoil ฮะวันสั่งอันนี้ให้คุปเยอะมากนะทุกคนของเล่นนี่ เต็มตะกร้าของเล่นนี่แบบไม่ธรรมดานะคุปเนี่ย ทั้งที่สนามหลังบ้านนะทุกคน แล้วก็ในตะกร้า แล้วก็โน่น อยู่ตรงที่นอนเขาอีกเยอะมาก ไปแล้วทุกคน bye bye ค่ะ อ่ะ bye bye หน่อย bye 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 ไปแล้วค่ะ bye bye.